สเตอร์ลิง comeback กลับฟอร์มเทพพาเชลซีกลับมาผงาด สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของนาทีบาป X เรเซอร์เบน นะครับผมแหมแฟนๆเชลซีก็น่าจะยิ้มแก้มปริกันไปนะครับสำหรับผลสกอร์ชนะไป 3-0 นะครับผมสเตอร์ลิงวันนี้ยิงไป 2 แล้วก็แอสซิสต์ไป 1 นะครับแล้วก็นิโคลัสแจ็กสันนั้นสามารถประเดิมประตูได้แล้วนะครับผมก็ชนะลูตันทาวน์ไปได้ 3-0 ต้องชื่นชมครับว่าราฮิมสเตอร์ลิงนั้นผลงานโดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับประตูขึ้นนำเนี่ยมาโลกุสโตซึ่งวันนี้จัดไป2แอสซิสต์เนี่ยแปะให้กับสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงก็โอ้โหแหวกเดี่ยวยังกับลิโอเนลสเตอร์ลิงเลยนะฮะก็แต่ตลบเข้าไปกระชากแล้วก็ยิงด้วยซ้ายเข้าไปนะครับส่วนประตูที่2เนี่ยก็ต้องชื่นชมเลยครับว่าสเตอร์ลิงนั้นก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าวันนี้สเตอร์ลิงทั้งยิงทั้งจ่ายได้ดีจริงๆนะครับอันนี้ต้องยอมรับเลยครับว่าถ้าดีนะฮะแฟนเชลซีก็คงชมกันถ้าไม่ดีก็คงบ่นๆกันไปนะครับซึ่งสเตอร์ลิงครับพย้อนกลับไปช่วงของ pre-season เนี่ยโหแฟนบอลนี่บ่นกันยับด่ากันยับว่าถ้าขายไปได้ก็ขายไปซะก็ดีครับค่าเหนื่อย 300,000 กว่าปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยสเตอร์ลิงยิงไปถึง9ประตูนะครับจาก38นัด แล้วก็ทำไปอีก4แอสซิสต์นะครับผมแต่คนก็จะรู้สึกว่าสเตอร์ลิงดูแล้วไม่น่า work ครับครั้งสุดท้ายครับที่สเตอร์ลิงทำได้นัดเดียว2ประตูเนี่ยคือเกมที่เสมอกับฟอเรสต์ไป2-2ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในเกมนั้นนะครับซึ่งคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับผมโดยก่อนนั้นเนี่ยที่ได้2ประตูคือเกมเจอกับเลสเตอร์แหละครับผมที่เชลซีนั้นเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วก็ชนะไปได้2-1ครับเกมนั้นเนี่ยทางด้านของสเตอร์ลิงเหมาคนเดียว2ประตูนะครับแต่ว่า ถ้าทั้งยิงทั้งจ่ายเนี่ยสเตอร์ลิงก็ยังไม่เคยทำได้ตั้งแต่ย้ายมาที่เชลซีนะครับก็ถือว่าเป็นการเรียกความมั่นใจก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโปรแกรมทีมชาติพอใกล้มาถึงสเตอร์ลิงต้องเรียกฟอร์มเก่งหรือเปล่าเพราะว่าแกเรธ เซาธ์เกตเองเนี่ยก็คงจะต้องหนักใจเลยครับว่าจะเอาใครดีเพราะตัวรุกของอังกฤษนั้นมีเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับแล้วก็ผลงานกันดีวันดีคืนสเตอร์ลิงเนี่ยก็ต้องเรียกฟอร์มนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเชลซีจะเตะอีก2นัดครับก่อนที่จะถึง FIFA Day นะครับก็จะมีเจอกับวิมเบิลดันกลางสัปดาห์นี้และก็สุดสัปดาห์หน้าเนี่ยเจอกับ Nottingham Forest นะครับแต่สเตอร์ลิงครับก็ต้องชื่นชมนะครับว่าตั้งแต่เกมที่เจอกับเวสต์แฮมแม้ว่าเชลซีจะแพ้แต่สเตอร์ลิงเนี่ยทำผลงานได้เป็นอย่างดีครับเลี้ยงแหวกแบบสุดๆมีการจ่ายบอลสร้างสรรค์โอกาสได้เป็นอย่างดีและพอมาเจอกับลูตันเนี่ยก็ผลิออกดอกผลนะครับผมก็เรียบร้อยเลยครับทำได้2ประตูแล้วก็ทำไป1แอสซิสต์นะครับทำให้ตอนนี้ครับจากกระแสที่แฟนบอลนั้นบ่นว่าน่าจะปล่อยไปขายไปปล่อยยืมตัวนี้นั่นไปตอนนี้กลับกลายเป็นว่าแฟนบอลนั้นรู้สึกมา support และก็รักมากยิ่งขึ้นครับก็เป็นเรื่องราวปกติของฟุตบอลเลยครับว่าถ้าคุณเล่นดีคุณได้รับการ support จากแฟนบอลแน่นอนครับแต่ว่าถ้าคุณบ้าเลี้ยงจ่ายบอลติดๆขัดๆซึ่งจริงเนี่ยสเตอร์ลิงก็ยังเป็นอยู่ครับแต่ว่าถ้าเล่นได้ดีแบบนี้มีจังหวะแบบการสร้างสรรค์โอกาสการแบบจ่ายบอลให้กับเพื่อนสวยๆเนี่ย ก็ถือว่าแฟนบอลก็โอเคเป็นธรรมดาแหละครับและเกมนี้สเตอร์ลิงนั้นก็สามารถช่วยทีมนั้นสามารถคว้า 3 แต้มแรกได้นะครับเพราะครั้งสุดท้ายครับที่เชลซีเนี่ยสามารถที่จะเก็บ 3 แต้มได้ในเกมในบ้านนะครับมันต้องย้อนกลับไปนานมากครับตั้งแต่นู่นเลยครับ4 มีนาคมในปี 2023 ซึ่งเชลซีนั้นเปิดบ้านชนะลีดส์ไปได้1-0 แล้วก็จากนั้นมาครับเชลซีก็สะกดคำว่าชนะในบ้านไม่ได้อีกเลยนะครับแล้วก็รวมถึงฤดูกาลที่แล้วเนี่ยราฮีมสเตอร์ลิงก็มีการแบบถูกพูดถึงเยอะว่าเอ้ยเจ็บบ่อยครับอย่างเช่นเจ็บ hamstring เจ็บหัวเข่าอะไรบ้างแต่ฤดูกาลนี้ฟอร์มดีฟอร์มโหดแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าณตอนนี้เขาคือเดอะแบกในแผงเกมรุกของเชลซีตรงกลางอาจจะมีเอนโซที่เป็นคนสร้างสรรค์เกมแจ็คสันในแนวรุกอาจจะเป็นคนพักบอลได้แต่คนที่ปั่นป่วนแนวรับการจบสกอร์การแอสซิสต์ปฏิเสธไม่ได้ก็คือราฮีมสเตอร์ลิงนะครับผมคิดเห็นอย่างไรกับสเตอร์ลิง2เกมล่าสุดสำหรับผมเนี่ยผมว่าฟอร์มดีเลยนะแล้วก็น่าสนใจคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้เลยครับยังไงฝากติดตามช่องของนาทีบาป X เรเซเว่นด้วยกันสวัสดีครับ